ยังเกาะจะไปใส่เกาะ
ไปไปลุกลุกลุกไม่พูดแล้ว
ใช่แอดมินจะไปตะวันแดง
ใครพูด
ไปน้ำเนี้ย
ไป
พังโคนบ่
ฟังโคน
พังโคนเบาแดง
บ้านบ่าวแดงบ่
ม่วนกันละบ้านเบาแดงกันเลย
มันเป็นยังไงเปรี้ยว
เงียบก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมผู้ใดขับรถอ๋อเอสแนนขับนะครับ
ฝนตกห้ำเลยให้ผู้เฒ่านั่งข้างใน
ของอยู่บ่เปียกบ่บ่ตกดอก
ผู้นุ่มผู้นุ่มผู้แน่นนั่งข้างนอกนี่ก็นั่งข้างนอกเอาทำไมไม่ไปกลับวันไหนมื้ออื่นเอาถ้าพูดไทยนี่มื้ออื่นนี่แปลว่าอะไรต้องพูดยังไงเออนั่นแหละพูดไทยก็มื้ออื่นมื้ออื่นอยู่
กอกกกอกโอ้ทีมโอ้กำลังหลักเลยมันดำหน้าโลกาด้วยนะ
อุ้ยรู้สึกว่าแวะตลาดและแถวๆนั้นก็จะมีแบบร้านเหล้าเยอะมาก
ปักตะไคร้เหรอ
พอแล้วค่ะหนูจะกลับแล้วไม่แห้งแล้วนะแห้งรอบสองแล้ว
อ๋อนี่ก็จะกลับเหรอ
ใช่
อืม
แห้งเลยซักแห้งสองรอบแล้ว
เอาเดี๋ยวเรามาส่งแอดมินนะครับ
เออ
ชุดนี้นะลงดำนา
บ่ เห็นแวบๆอยู่ไปไม่ทัน
แล้วยังไม่เห็นพี่เอ็มลงดำนา
เออยังไม่เห็นพี่เอ็มเลย
มันไม่ผ่านมันไม่ผ่านดำแล้วมันไม่ผ่าน
ผ่าน
ยังไม่เห็น
ก็ทำแล้วมันมันลอยอ่ะก็เลยไม่อยากทำ
อ๋ออ่ะถ้างั้นไม่ผ่านจริง
เออมันไม่ผ่านบ่เคยเห็นเนาะ
ยังไม่ไปดำนาเหรอ
บ่าวนุไม่สอน
ไม่เท่าบ่าวนุเด้อพี่เอ็มนะ
โอ้นุเร็วได้คล่องได้หนู
เออบ่าวนุดำนาก็เป็นนะ
โอ้คนกวนเนี่ยเนาะ
ดำดำ
จะกลับแล้วป่ะเนี่ย
จะกลับแล้วค่ะ
ครับผมขับรถดีๆนะครับ
ค่ะ
อย่าให้ใครแซงนะครับ
ไม่มีใครแซงได้
นี่เอาคือว่าสิไปตะวันแดงบ่
เอา
จุจุ
อ้าวเห็นแอดวิวบอกแวะแวะพังโคนนะครับผม
มันอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้ ไม่อยู่ตรงสกลน่ะ ตลาดหน้าค่ายน่ะ
ฮะ
นั้นน่ะทั้งแถว
ซอยบกสบ่
เปลี่ยนแผนแล้ว
เรากลับมาล่ะ
จะไปจะไปฟิกขับ
อ้าวนุ
นายบ่ายสอง
นุ
ฟิกขับเปิดแล้วไง
ฟีขับเปิดแล้ว
เดี๋ยวถามนุถามนุถามนุ
<laughs>
นุ
ได้
อะไรยังไปเอายังก่อน
เพิ่นบ่ฮู้ดอกว่าเสื่องไว้ไสนั่นบ่บอกความ
เล่าจัก
ไปเอาอะไรนะเปรี้ยว
จักแล้วเอาไปให้เอาไปให้อันนั้น
รู้แล้วรู้แล้วเออรู้แล้วรู้แล้ว
เออนั่นล่ะเอามาให้นั่นล่ะสองหน่วยน่ะ เจ้าบ่ได้เลียดอก
เรียนแหก
ไม่มี
<laughs>
ของตาชานก็มี
เออก็ของตาชาญ
มันได้สองเบอร์ที่เอ้ยจับ
มีเจ้าของแล้ว
มีเจ้าของเหรอได้สองหน่วยนั่น
เออเขามีเขาเขียนชื่อไว้ดิ
มันจะไปหาหลักอะไรแถว
เพิ่นเพิ่นสิฝากเมื่อให้อันนั้น
<laughs>
ไปหาคนมันจะนี่ลืมเบอร์วะ
เพิ่นฝากเมื่อให้นั่นโอ้ยคนก็บ่เห็นดอกหัวหน้าเสื่องไว้อย่างดี
เปรี้ยวโทรศัพท์สถุง
เอาใส่ไว้ในห้องใต้ดินพุ่นบ่มีไผหมู่ประตูลงนั่น มันมีอยู่หน่วยหนึงมันเสาบ่ได้ทาน
เออของวิวพร้อม
ทุก ทุกพอดีเลยล่ะ
รถวิวน้ำ
ตะวันป้ายไว้เนี่ยเป็นจะแซ่บนะ
ตัวใด
มันไม่ลั่งนะ
บ่
เพราะว่ามันกินวันศุกร์แล้วมันนี่มันวันเสาร์แล้วนะ มันสิพอดี
สุกแล้วเฮ้ยแล้วบ่กล้าพาเบิ่งบอกว่าแซะเบิ่งแล้วก็บ่แซะเบิ่งเป็นสามเหลี่ยมบ่ฟังความ
นี่แหละแอดมินกลับแล้วนะครับผม หลังจากดำนา อย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับ
อันนี้ไม่ได้ดำนะ พี่เอ็มอย่าลืมขายด้วยนะ
อ๋อ นี่วะเอานุขายหน่อยนุ
โอ้เมื่อย
พี่เอ็มนั่นแหละขายเลยนะคะ
อืม เอ็มนั่นแหละขายนะเห็นบ่
อ่า
นี่นะครับ คอกาแฟนะครับ ห้ามพลาดนะครับผม ที พี ที พี Coffee กาแฟปรุงสำเร็จ สามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ไลน์แอด ที พี Skin Official นะครับ
อืมจ้ะ
นุ นุเอาไว้ได้นี่ นุเอาไว้นี่ป่ะ โบชัว นี่ครับ น้องพลอยนะครับ ก็อยากเมื่อแล้วนะครับเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอยู่นะครับตอนนี้ <laughs> อยากเมื่อไป กลับวันไหนนะพรุ่งนี้ป่ะอ๋อ นอนอีกคืนนึง แป๊บเดียวหนึ่งคืนโหโจ้กกอกสุดยอดมากนะผม
อยากเห็นพี่เอ้ยอยากเห็นพี่เอ็มดำนา
ไอ้ดำแล้วดำแล้ว
ไปนี่นี่นี่
ปีว่างหัน
จะไปอีกนะไปนาด้วยนะ ช่วงเที่ยงตอนสักกับลุงนี่มันดี
นี่
ทีนี้เดี๋ยวไปอีกเหมือนเดิมหานู้นเลย
ชิดปากแปรไปใช่ปะ
อยู่นู่น
ชิดปากแปรเกิด นี่ครับกำลังตั้งหัวข้ออยู่นะครับ ฝากเข้าไปดูด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณล่วงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
คิดว่าคิดถึง
ก็ อ่าขึ้นฮอดกันถึง
ใจถึงใจ
ก็จะเฮ็ดจั่งใดเราสิได้หาคลิปมาลงล่วงหน้าไว้
ต้องถ่าย <laughs> เราก็ลงไม่มีลงล่วงหน้า
<laughs> ประมาณนั้นนะพี่น้องเอ้ย
นี่ครับให้กำลังใจลุงพันธ์นะครับ นี่นะครับแม่ทินก็จะกลับแล้วนะครับ
ไปเลยไปดำนาเลย
โน่โน่โน่คลิปหนึ่งโน่
ฮะ
บุกรถบุกรถ ไอ้
มาแล้วกินครับ
บุกรถบุกรถ ลาแล้วนะครับโอ้เต็มคันรถนะครับผม โอ้
แม่กกอกค่ะ
อันนี้จะให้ฝากช่องด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ฝากครับฝากครับ
ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจ
อ้อกกอกค่ะเที่ยวกกอกค่ะ
แล้วฝากไว้แล้ววันไหนจะมาเอานี่
นี่ครับ
ช่องแนงกกอกด้วยนะคะ
ครับผมครับ
ช่องพี่เอ็มไม่มา
นี่เอ็มฝากแล้วเพื่อนจะมาเอาเมื่อใดนี่
เอาถามเพื่อนแล้วเนาะ
เดี๋ยวเขาฝากไว้เนาะ
เออมามาเอาคืนด้วยนะครับ
<laughs>
อ่าขับรถดีๆนะครับผม
ครับ
ครับ
ทางพี่น้องทีมแอดมินเนาะเพื่อนจะเดินทางกลับ
เดินทางกลับ
เดินทางด้วยความ
กกอกนะครับ เดี๋ยวจะไปแวะวังเยี่ยมกัน
นะครับผมครับขอบคุณ
ลุงพันธุ์ก็มาส่งนะครับผม
ก็เป็นบรรยากาศนะครับผม
ลุงพันธุ์ก็ทำคลิปเนาะวันนี้ก็ยังไม่ค่อยมีคลิปนะครับ ประมาณสองชั่วโมงนะไปฮอดเนี่ย อ่าลุงจิมพันธีถอย <laughs> โอ้ มามามาก็แล้วเนาะ ไปแล้วนะครับผมขับรถดีๆนะครับ ผมผ่องเนาะยังไม่เมือเนาะนึกว่าเมือแล้ว อ๋อไก่ห้อมเราห้อมแล้วเนาะ สี่โมงแล้ว
สี่โมงแล้ว สี่โมงแล้วบอย
คราวเดียว นึกว่าบ่ายสองบ่ายสามนี่ว่าแม่นตัวนี้ สี่โมงแรงแล้วนะครับ
ทุกท่านทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณความรักความเมตตาของพี่น้องทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อฝาก
อ่าลุงพันธุ์ลุงพันธุ์
พี่สกินด้วยนะครับผม
อ่าฝากฝากหน่อยฝาก
ลักษณะแบบว่า มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาด้วยเนาะก็จะเป็น เป็นกาแฟของ ที พี Coffee นะครับ นะครับ ก็ฝากนะครับพี่น้อง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะครับ ก็จะมีครีม เจลล้างหน้า เจลอาบน้ำ เซรั่มเนาะ ซีบัคทอนพัทเบต้ากูแคน รวมถึงนะครับ <coughs> ที พี
ล่าสุด
Coffee นะครับ ล่าสุดนะครับ ก็ฝากพี่น้องไปเยี่ยมไปยามไปให้กำลังกำลังใจนะครับ ในยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับ ในสายของคุณลุงคุณป้านะครับ เบอร์โทรศัพท์กับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ พี่น้องนะครับ ก็ฝากหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ผมน้ำจิตน้ำใจที่พี่น้องฝากให้กับทางคุณลุงคุณป้าลุงพลป้าแตนจากวันที่ไปมุกดาหารนะครับ ในเมื่อวานที่ผ่านมาเนาะ นะครับเขาก็ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก ความรักความจริงใจนะครับ ไปหาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ผมขอ อำ <coughs> นวยให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนะครับ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกทุกท่านด้วยเทินนะครับ สาธุสาธุนะครับ ผม
ยังไม่ได้สักคลิปเลย
ครับผมได้
ถามถามหน่อยถาม
ก็เมื่อกี้เนาะนะครับ
ถาม
ผมก็ ได้บอก พูดคุยกับพี่กับน้องนะครับ ว่าทางทีมแอดมินเพิ่นกำลังเดินทางกลับ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ของ ที พี นะครับ ซึ่งเป็น